ความเดิมตอนที่แล้ว
กดจมูกได้ปะจดได้น่ารักอ่ะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Five Nights at Candy's สอง ใน part ที่สองนะครับผมอยู่กับคืนที่สามแล้วนะครับผมรีบไปอย่างรวดเร็วดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะผมน่าสนใจมากเลยก็จะเพิ่ม animatronic มาทีละวันทีละวันเราก็เป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่ท้าทายกับเพื่อนเรื่องโรงงานนี้นี้นะผมแล้วก็ติดอยู่ในโรงงานนี้นี้ซะงั้น ท้าทายทุกคืนห้าคืนติดต่อกันไม่เห็นหรอว่ามีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่แล้วคืนนี้ต้องเจอกับอะไรอ่ะ อ่าน่าจะมีสามอูเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วไปปะ สามตัวปะน่าจะมีตัวหนึ่งเช่น candy ผมว่า candy จะมาในคืนนี้นะ อ่ะลองดูอุ้ยนั่นไงว่าแล้ว ว่ามาจริง แล้วผมต้องพยายามประคองให้มันอยู่ห้องด้วยกันมั้ง แล้ว candy สภาพมันมีแต่มือวะน่ะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาโทรศัพท์เรียบร้อยโทรศัพท์ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันคล้องไหนวะโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยรีบขึ้นมาโอเค โอเคมาลงกันห้องนี้เร็วเข้าเร็วเข้าถ้าเกิดโทรศัพท์อยู่ตรงนี้จะไม่สามารถที่จะ ถ้าเกิดเรามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอ่ะมันจะมาตรงนี้แล้วมันจะต้องไปต่อครับผมเพราะมันได้ยินเสียงโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นรีบประคองไว้อยู่ในโซนแถวๆนี้นะ ให้มันไม่อยู่ภายในห้องพวกนี้ได้ยิ่งดี อุ๊ ฮะฮะ ฮะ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  โอ้ยยัดแค่สองอันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เพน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 กี้ โอ้ชิตสามเครื่องแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพนกวินนี่คืออะไรเดี๋ยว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  อืมอืม โอ้เสียงโทรศัพท์ดังแล้วไงมารับสิโอเคอย่างนั้นแหละดีมาก โอ้โหอีเพนกวินนั่นคืออะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิดห้องถูกแล้วถูกแล้ว ก็ลนแล้วเนี่ย ลนแล้วเนี่ยอู้ อู้เออเนอร์ อุ้ยชิบหาย อ๋อเพนกวินนี่คืออย่างนี้คือ restart ระบบใหม่โอเค get แล้ว get แล้วผมลองดูไงนี่ผมรู้ว่ามัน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  มันน่าจะไม่ฆ่าเราผมเลยลองดู โอเคโอเคเพนเพนกวินเราห้าม จ้องหน้ามันนานๆโอเคนะ โอเค get แล้วระบบเข้าใจแล้วผมผมประคองได้อยู่ อุ้ยเช็ดเคเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจน่ากลัวมากเลยเพนกวินอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวไหนตัว โอเคโอเค คุมไว้คุมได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 ้ตอนอะไรที่มีเสียงโทรศัพท์ผมยังปลอดภัยนะครับผม โอเคผมต้องทำเสียงโทรศัพท์ให้ดัง นะ ผมกลัวบิงว่ะจะมีบิงมาเมื่อไหร่วะ ทำไมห้องนี้มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้วะแปลกๆเนี่ย มันทำมันเพื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะ โอ้มันน่ากลัวมากผมไม่ชอบหน้าไอ้เพนกวินนี่เลย คือแค่ทำกราฟิกให้มันอย่างเงี้ยก็น่ากลัวแล้ว แค่ทำให้มันแบบใส่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นใน Photoshop คือใส่ อ่าอุ้ยกดผิดขอโทษ ใส่ in intersect อ่ะให้ตรงให้ตรงข้ามกันอ่ะสีตรงข้ามกันอ่ะมันก็กลายเป็นสีน่ากลัวอย่างนี้ได้ โอ้ shit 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 ใจเย็นเย็นใจเย็น ทำลายโทรศัพท์เยอะไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเทสเตอร์มาคอแล้วเดี๋ยวไม่มีให้กดนะเฮ้ย โอเคโอเคตัวนี้มันพังที่แขนตาหายท้องหายด้วย นี่รีบวิเคราะห์นะพี่วิเคราะห์มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเคาะอะไร โอ้มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคคุมเชิงไว้ต้องคุมให้เสียงดังเข้าไว้อู้ตกใจตกใจ Say hi โอเค Say hi มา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 นี่มาเปิดนี่มาโอเคคุมได้อยู่ พอรู้หลักการแล้วเอ๋ โอ้ยดังอยู่ไงดังอยู่โอเคดีมากพอมันดังพวกมันจะรีบมารีบบึ่งมาทันทีครับผม ว่าใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ ไม่อยากคุย นี่ก็เคาะดัง โอเคคุมได้เรา เราโปรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าสิกลัวเว้ย แล้วมันไม่ทานอะไรอย่างเงี้ย ในตอนที่แบบ มาสองคืนแล้ว คือเราไม่ใช่ยามนะ เราคือสาวน้อยคนหนึ่งที่มาทำไมไม่รู้เพราะว่าท้าทายกับ เพื่อนแล้ว แล้วแพ้อะไรอย่างงี้เหรอ ก็เลยมาเดี๋ยวเดี๋ยว เออมันเคาะห้องไหนวะโอ้โอเคโอเค ดีนะเราโทรได้ต่อ โอเคโอเค มาสิ โอ้ ใจเย็น โอเคเดินไปเรื่อยๆมั่วๆไปเรื่อยๆโอเคระบบการโทรศัพท์นี่ช่างเยอะ ช่างดีเหลือเกิน เคาะเคาะไหนวะเคาะไหนวะเคาะไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเคาะหนักมากโอ้โทรศัพท์ดังนะจ้า ดังนะจ้าดังชิบ ดังแล้วจ้าดังแล้วจ้า โอ้ shit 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 เกือบไปแล้ว โอ้ my goodness อย่านะโอ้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 ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ โอ้ย รู้สึกว่าห้องที่มีโอเคทุกห้องมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกห้องมีนี่นะครับผมมันเคาะได้หมดเลยคุมไว้ คุมไว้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  ที่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่โอเคใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเสียงดิมานี่โอเคนี่นี่ปิดนี่ปิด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 โอเคมานี่ โอเคสองห้องนั้นไปนะดีมากตีห้าแล้วอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอุ้ยอุ้ยพัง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 อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้ เดี๋ยวมันพังพังต่อสองตัวมันทำให้เราคุมยากตอนที่มันทำพังต่อเนื่องง่ายๆครับผมถ้าเราพังหกหมดหกอันเราก็จะซวย ถ้าเกิดยิ่งเชสเตอร์อยู่จะยิ่งซวยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรแล้วนะ โอเคโทรแล้วอ่ะ โทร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 ทุกวันจนเกินโปรแต่ตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร ฮัลโหลสติกเกอร์อันโตโตส่งมาชวนชวนแชทตลอดวันไล่ <laughs> ตอนนี้ใจชักดิ้นชักงอแล้วทำหน้าตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยพัดพัดพัดโอเครอดแล้ว โอ้ยลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยเกมอะไรเนี่ย candy จ๋าโอเคเข้าสู่คืนที่สะคืนที่สี่ระหว่างคืนที่สามกับคืนที่สี่นะครับผม จะเป็นตัวอะไรต่อนะน่าจะเป็นโอ candy ปะผมว่าน่าใช่นะเพราะว่ามีหัวผมเมื่อกี้นี้อยู่รอบนึง เป็นบลิงไว้ให้ให้เก็บกระดาษเหรอ ฮะลุกสิลุกลุกสิวะ <laughs> ก็จะลุกโอเคมีแขนเดี๋ยวต้องเก็บกระดาษอีกนะ New Candy Cindy Candy Cindy ตัวใหม่ อ๋อฮะแสดงว่าเป็นตัวใหม่ไม่ใช่ตัวเก่านะครับผม อย่างนี้เห็นแล้วว่ามันอุ้ยข้างหลังหัว เป็นโครงอย่างนี้นะผม โอเคตัวนี้มีแขนเดียวนะอันนี้เห็นนะครับว่า อ่า Candy Cindy มันหุ่นเปลี่ยนไปมัน slender ขึ้นเหมือนกับภาคสองของ Five Nights Freddy นะ เออเชสเตอร์ไปไหนนะ ไม่รู้สินะ อืมแต่บิงอยู่นี่นะ บิงไงจำได้หรือเปล่าบิงบิงเองนะบิงบิง อะไรอย่างงี้โอเคทางนี้ไม่มีอะไรทางนี้ก็ไม่มีอะไรตอนนี้กระจกทำลายได้ปะ ทุบเลย โอเคไม่ได้ก็อ้อมนะผมอ้อมก็ได้อ่ะตรงนี้ลงทางนี้หวัดดีจ้า ทางนี้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งอยู่นี่จ้า เพื่อบลิงก์นะมีวาดหนวดให้ด้วยขอบคุณมากนะเราต้องการความเท่พอดีตาเอ๋มีใครอยู่หรือเปล่ามีใครอยู่หรือเปล่ากระดาษโอเคนี่สุดท้ายแล้ว Our Band วงดนตรีของเรามี Candy Cindy แล้วก็ตัวทางซ้ายได้เป็นคนทั่วไปปะ อ๋อนิ่งมาแล้วอุ้ย ผมไม่ชินกับเสียงตุ้งนี่เลย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาตัดให้ผู้ชมเป็นเสียงเบากว่านี้หรือเปล่านะ รู้สึกว่ามันดังจะตกใจมากคืนนี้ต้องมีบิงใช่ไหมบิงมาบิงมามาเลยมา ไหนบิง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 ก็ทำอะไรวะทุบเหรอ ทุบก็ไม่ดีมาก <laughs> อย่าทุบเลยนะ ทุบอะไรได้อะถ้าเกิดบิงทุบเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดบิงทุบจะทุบอะไรได้เออ คิดว่าผมพยายามเป็นมั่วๆไปเรื่อยๆอาจจะได้นะคือไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องเดียวกันก็ได้แบบไปเรื่อยๆอะไปเลยอะโอ้โห วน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  โอ้โอ้พัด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  โอเคต้องพยายามเร็วนะครับผม อยู่ห้องที่เราโทรศัพท์ไว้โอเค แล้วพอมันมาครับเรารีบรีบเลย ผมกลัวถ้าเกิดบิงรับโทรศัพท์ได้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ อืมอยู่ไหนวะ โอเคปึ๊บ ไล่ไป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 โอเค คุมเชิงไว้คุมเชิงไว้โห ไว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  ห้องนี้ห้องนี้ โอ้ มันไวแล้วมันรอบนี้มันไวขึ้นแล้ว โอ้โห ไงดีไงดี ใจเย็นนะเราเริ่มใจเย็นขึ้นแล้ว โอ้มันมันมันหาห้องอยู่ โอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัยแบบ บิงอยู่ไหนวะ มันต้องมีความเปลี่ยนแปลงระหว่างคืนที่สามกับสี่ดิวะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ผมยังหาบิงไม่เจอเลยบิงมันแอบซ่อนอยู่ตรงไหนวะ อย่ามาให้เนียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายะ พลาดพลาดพลาด โอ้ ห้องนี้ห้องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อู้ชิบหายแล้ว เฮ้ยไล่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  โอ้ ถ้าเกิดผมทำทำทำมันพังเป็นเป็นเงี้ย บางทีเราจะล่อมันมาไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เสียแล้วห้องนั้นเชสเตอร์มาพอดีนี่คือซวยอ่ะ ต้องต้องรอ reset นะครับผมเพราะนั้นพยายามอย่าให้มันเสีย พยายามพยายามพยายาม พยายาม อายอะ ผมเสียวบลิงจัง ทำไมมันไม่มาทำไมมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับบลิงเลยวะ คือผมเชื่อว่าต้องมีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนไปในคืนนี้แหละ แต่มันยังไม่มีนะมันแค่เร็วขึ้น อันนี้รู้ว่าเร็วขึ้นนะ หรือมันยังไม่ตื่นมาบิงอะ ไม่แน่ ดังแล้วจ้า ไม่ดังนะจ้า บิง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 มันมาทุกห้องแล้ว คืออะไรอะ my god มาก็วับวับเร็วมากบิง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 นี่กูหาบิงไม่เจอเลยแล้วบิงไปไหนวะ ที่สองยังคงเงียบๆนะครับผมอาจจะมีมาเมื่อไหร่ก็ได้ใครจะไปรู้หรือไม่มีเลยก็ได้ใครจะไปรู้มันหลอกเราอะไรอย่างนี้ แต่เราต้องเชื่อว่ามีไว้ก่อนนะต้องแบบเราแวงไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าเคาะห้องนี้นะโอเคดีแล้วดีแล้ว โอ้กดผิดขอโทษ มาทำไมเร็วจัง รีบเหรอ โอ้โอ้โหมาเร็วมากเลยอ่ะมันเร็วขึ้นมากเลย คุมห้องโทรศัพท์ไว้นะครับผม รอเสียงดีกว่าผมว่ารอเสียงเคาะทีเดียว มาแล้วมาแล้ว บิงไม่อยู่เหรอวะ โอ้ shit อย่าเคาะห้องนี้สิอย่าเคาะห้องนี้ดิ shit <laughs> โหดจริงๆเลย โอ้โหดูมันแลกแลกเปลี่ยนกันเข้าห้องออกห้องไวมาก ไม่ธรรมดาว่ะคุณโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พัดไม่ทันละ โถย พอพอมันได้ยินเสียงแต่ทันตรงกลางมันจะรีบวิ่งเข้าห้องนั้นเลยอ่ะคือถ้าเกิดมันเปลี่ยนห้องเมื่อไหร่มันจะโอกาสเข้าห้องที่เราเลือกไว้ง่ายมาก แล้วก็สับเปลี่ยนกับห้องที่เรา จำได้ว่ามันมานะ ปึ๊บ ไล่ไป โอเคปึ๊บ สับเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่นี่ว่าแล้วว่าเร็ว <laughs> อ่ะรู้ว่าเธอเร็วอ่ะรู้ว่าเธอเร็ว โอ้โหไอ้เชี่ย คืนนี้มี candy เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่มี candy ไม่มีบิงจริงเหรอ โอ้มันแบบแปลกๆนะ มันแปลกมากเลย ทำไมถึงให้เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องไหนนะ ห้องนี้ โอเค มันไม่มีตัวใหม่จริงเหรอ จริงอะ จริงอะ ตีสี่แล้วนะโอเคไม่มีก็ไม่มีนะผมก็คือเราโชคดีแล้ว รู้สึกเราจะไม่ไม่แพ้เลยนะดีไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนไม่เห็นผมกรีดร้องจะดีไหมเนี่ย ก็กรีดร้องไปแล้วนะ <laughs> ก็รอไปก่อนนะกันผมเดี๋ยวแต่ผมต้องได้กรีดร้องแน่ๆเลย บิงอยู่ไหนวะอีบิงคือเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ shit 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 โอ้ยเอ็ดเค เอ็ดเคเดี๋ยวเสียงเลยเสียงลม เสียงลม เย้เค โอ้ คอมโบมาผมเมื่อกี้คอมโบเกิดนะผม โอ้โห คือ เราพลาดตอนที่เราอยู่หน้าไอ้เพนกวินมากไปนิดนึงแล้วโดนลิงเขมือบตาย เพราะว่าเราใช้เวลา <laughs> ไปจัดการลิงช้าไปครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามชมเกม Five Nights at Candy's ครับผมเดี๋ยวเขาน่าจะมาลุยกันใหม่กับกับคืนที่สี่ครับผมคืนนี้แค่เร็วขึ้นไม่มีบลิงมา <laughs> บลิงไม่โผล่ยังโกขนาดนี้เลยแต่ก็โอเคผมว่าผมคุมได้แหละไม่น่ายากขนาดนั้นนะผมแค่ รีบร้อนไปหน่อยนิดนึงนะครับผมโอเคสนุกดีนะผมเกมนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับผมโอเคซีนี้ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย